กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้สำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญตลกภาคแยกจากซีรีส์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ตอนนี้ทำรายได้ทั่วประเทศทะยานสู่ ห้าร้อย ล้านบาทกันแล้วหลังเข้าฉายได้เพียง สิบแปด วันเท่านั้นสร้างปรากฏการณ์หนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในรอบ แปด ปีกันเลยทีเดียวจนทำให้ชื่อของตาต้าดาราชายผู้รับบทเป็นเซียงตัวหลักของเรื่องกลายเป็นที่สนใจมากขึ้นและคลิปนี้ผมจะพาไปดูประวัติของเขากันตาต้ามีชื่อจริงว่าชาติชายชินศรีเกิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองห้าสี่หนึ่ง ปัจจุบันมีอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเป็นศิลปินสมาชิกวง HODDY NODDY และเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักของหนังจักรวาลไทบ้านที่มีผลงานภาพยนตร์ออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆจุดเริ่มต้นในการเข้าวงการบันเทิงของตาต้า ตาต้าหรือบักเซียงนะครับเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงและเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากภาพยนตร์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานการแสดงต่อมาเรื่อยๆในจักรวาลไทบ้านไม่ว่าจะเป็นไทบ้านเดอะซีรีส์สอง part หนึ่ง
เอาบักข้านี่แม่ปิดประตูก่อน
บอดสีคู่
ไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง ไทบ้าน เอ็กซ์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จากใจผู้สาวคนนี้รักหนูไหมฮักเถิดเทิงส้มปะน้อยบักแตงโมและล่าสุดนะครับสัปเหร่ออีกหนึ่งจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์โดยรับบทเป็นบักเซียงหนุ่มที่อกหักจากคนรักและพยายามบวชเพื่อลืมเธอซึ่งเรื่องนี้สร้างปรากฏการณ์โรงภาพยนตร์แตกและกำลังกวาดรายได้ถล่มทลายอยู่ในขณะนี้รวมถึงมีผลงานโทรทัศน์อีกอย่างหนึ่งคือฉลาดเกมโกงซึ่งออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดอีกด้วยโดยเขารับบทเป็นหนุ่มโรงงานที่จัดจำหน่ายข้อสอบโอเน็ตนั่นเองและตาต้ายังเป็นสมาชิกวง HODDY NODDY ที่ผมได้กล่าวถึงวงร็อกที่มีสไตล์เพลงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีผลงานเพลงหลากหลายแนวเช่นดีกว่าไหมเมื่อไหร่จะตายฉันไม่ได้รักเธอแล้วเป็นต้นซึ่งก่อนหน้านี้ตาต้าได้ประกาศผันตัวออกไปเดินทางตามความฝันในเส้นทางดนตรีโดยจะฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อไว้เป็นเรื่องสุดท้ายเพราะเป็นผลงานที่เขาใส่เต็มที่แบบทุ่มสุดตัวกันเลยแต่ถ้าดูจากกระแสตอบรับและรายได้บักเซียนเนี่ยอาจจะมีผลงานอื่นๆตามมาอีกก็ได้นะครับ ชีวิตคู่ของตาต้าด้านความรักของตาต้านะครับหนุ่มมาดกวนคนนี้เนี่ยเขาก็มีหวานใจชื่อกิฟเป็นสาวนอกวงการด้วยความสวยเซ็กซี่ของสาวกิฟทำให้ตาต้าเนี่ยคลั่งรักแบบสุดๆนะครับมีโมเมนต์หวานโพสต์รูปคู่และมีคอนเทนต์น่ารักฮาๆกับแฟนสาวลงโซเชียลให้บรรดา เอฟ ซี ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเล่าประวัติตาต้าหรือบักเซียนในหนังจักรวาลไทบ้านก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับซะไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ